สบายดีป่าลุงไปกินไข่ทงหน้านับกันนะจ๊ะป่าลุง
แต่เมนูยังเนาะไปกินข้าวอยู่ทุ่งนาน้องเนยวะมีแมงวันก่อนป้าลุงเลย
อืม อร่อยจังเลยนะอร่อยจังเลย
นึ่งหมูยอกับนึ่งลูกชิ้น อ่ะน้องเนยหยุดกันเปิดประตู
เห็นมันจะป่าลุง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มียุงมีแมงวันมา กินแต่เว็ดแน่มือนี้เพราะว่า ยุงมาหลายคำมากเลย ภาพน้ำเขา ของไว้ อ้าวโหบรรยากาศดีขนาดเลยนะ
ไม่มีแมงวันเลยนะ เกลี้ยงแมทเลย
เนี่ยผม
ใช่ ลุง
กินบอลได้
ไปใส่
ไปจ้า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 โอ้ยของเจ้าดิลูก
ว้ายสุดอะไรนี่ที่เอื้อยพับให้คืนนี่นา
อึ๊บ
กระดิบ
เออนางทางนี้เนาะ
สวัสดีป่าลุงป่าลุง
เบิ่งแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะพี่น้องบรรยากาศเขียว
โอ้ยแมงวันยังงามมาอยู่
สดงดงามยังมาอยู่บ่แมงวันนะฮะ
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวบ่มา
อะบู
ป้าดมื้อนี้มีแต่ผู้งามๆเด้อป้าลุงเด้อ
อะบู อะบู
มีแต่ผู้งามๆสองสาวใส่เสื้องามแท้เฮ้ย
อะบู
เฉอะจะดีฝากมาให้
มาเห็นฮะ อ้าวเห็นไหม สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
เขาไปยิง
สวัสดีป้าลุงก่อนสวัสดีป้าลุงทางนี้ มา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  กินไปเว้นได้หมดนี่ได้ บรรยากาศคือดีสุดๆเลยอ่ะเริ่มเลยลูกกินเลย
บรรยากาศดีๆมากเลยกินโลดกินโลด
เออกินเลย น่ะ สวัสดีครับผมมาปิกนิกกลางทุ่งนา อยู่เขาเขากินเขาก่อน เจียวกับแซ่บๆนะเจียวกับ
หืมฉันว่าประจอมป่วนบาดเปิดปรับควบปุบเดี๋ยว
เปิดนี่ขั้วให้รถทำนะ
ดึงปรับ โดโดไปไหม ไปไว้ไปไว้
อืม อืม
ไปไป
อืมของลูกที่นั่น มันคือไม่สีหยามเนาะ
ไปโดไป แล้วยังกินน้ำล้าง
กินข้าวจับเจียวเลย เอาลูกชิ้นให้ก่อน เอาลูกอ่ะ อืม
เอาลูกเอามาเลย
ลูกอ่ะ อืม
แซ่บๆลงกันพี่น้อง
ไม่เอามึงจังกินให้เจ้ากินก่อน
โอ้ยไว้ขนาดเลย
ไปเลยพี่น้องสบายดี ข้าวแรง แกงไม่ร้อน ลูกชิ้นหนึ่ง หนึ่งลูกชิ้น
โอ้ยไหนขอโทษจ้ะ ไปใส่หมอของมึงละ ไปใส่หมอ
มามาจุ๊บ
อืม
เอาหมดมันไงบะ หมดไงก็ต้องมัดแล้วเว้ยเนาะ
มาแล้วชุดยังกิน มากับผู้เจ้ากินแล้วพี่น้องใจเมื่อค่ะมีอยู่หรอกเขากะ เขาแซ่กับน้ำต้ม น้ำต้มป้า
บุกขาม้าไป แห้ง
โลปุ้ย ไปไปไปเกลือมหลังไว้ไว้
ดุ้งนอนเชิญ
นะนะ
ไปไป
เขาเริ่มเกลืออะไรอยากซ้อ
ไปเร็วนะฮะได้แหละ
เดี๋ยวมัน พระเจ้าพากินข้าวเซเว่น
ปุ้ยปุ้ยไปไปไป ที่กำลังตัวน่ะ เกลือน้ำ
น้ำจิ้มมันแซ่บเลย เขียนอยากใส่กินกับหมูยอแซ่บป่ะ พอแซ่บอยู่ แต่ว่า คำอยากให้อันนั้นกันถือใจเด็กๆกันตัวสื่อมากพอแล้ว
พอใส่ปุ๊บปุ๊บเดียว
พอเราลืมสื่อมา ตามเอาเอง
มันก็ไม่หอ
นี่ก็แบ่งให้น้องดีแล้วเด้อปลาลุงเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเนาะ ให้น้องดีแล้วเมื่อกินบ้านแล้ว น้องดี น้องดีมานอนน้ำยาย น้องก็นอนชาตินอนไทย
อันเทิง
ชานอนไทย
นอนหาโทษนะ
พาให้นอนถึง
อืมห้ามบ่มีหมูนอน
นี่ให้นอนให้น้องนาชานอนถึง อืม
บ่มีหมูนอนนำ
คันนาชาหายน้องเนยสิเอาเอา โอเค
อืม
บ่หายบ่
และ ไม่เคยกินหมูยอฮะไม่เคยกินหมูยอ
มึงรอกับแม่น้ำบริหารน้อยๆยกยางให้เลย มากับพ่อมา
เอ้ย
อย่าเท้า รู้จักกินก่อน
ปักห้ามจ้วงไว้หนัง
ให้กินดิเหรอ
หมอนี่ผมมันลูกไม้เอ้า
<laughs>
หมอน้อยๆผมไปขั้วใช่ไหมอยู่ไวๆอยู่
อย่าเฮ็ดลูก
เฮ็ด
เผ็ดหน่อยนึงบ่เผ็ดหลาย พอดีแซ่บ
เขาคิดหามา
ฮะ
หามา แจ่วเหรอ เฮ้ยมันจะจืดมันก็บ่แซ่บเลย ไปมัดเก้ามัดเก้าแม่นอยู่นี่
ไปแม่ไปแม่
อีปุ้ยมันมีมัดนะ
ไปแม่ไปแม่ ไปไป
ให้พูด
ไปไปไป ไปปุ้ยไป โอ้ย ไปสาผู้ไป
บุยเลย
หมอสละได้
นี่เดินมาสลายแม่ลูกอ่อนเลยเอ้ยดุกมาอีกว่ะ
อืม
หืม
อ้าว
วนอยู่
อ้าว เว้ยบ่หันมอนนี่เนาะนี่กัน
ไปไปไป เบิ้งพี่ดื้อบอก
มันเอ่อยี่ด้วยแพ้มาลูกอ่อน
อืม
อืม
ดุกนะ
สละให้แพงคือการ สละให้ปุ้ยกิน
เออจอยแห้งแบบนี้ปุ๋ยนะ
จอยได้ลูกเห็นนม
ลูกหายนมเลย
อืม มันเลยจอย ไปไปหลอกมันหลอกไปผูได้มันกินอะไรนะ น้ำกระยัก
มา
บิบิบิเอา
อ่ะมันซะ
บิบิบิ
มาพี่มา
มามันคือคน
ให้มันนะ
ไปเร็ว
วะ
โด
ไป
ผู้ผู้ผู้ไปผู้หลอกมันไปผู้น้ำมันไปผู้
มาพี่ไป พี่พี่
ไปแม่ชูไปผู้
มาพี่ไป ดุกดุกปุ้ยปุ้ยปุ้ย
ไปไหน
เร็วเร็วเร็ว
เล่นเล่นเล่นชูเล่น
เร็ว
เล่นเล่นเล่นโอ้ยเดี๋ยวจะรอเดี๋ยว
น่ะ
งานเกิดนี่เด้อจ้า
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ปุ้ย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  เอาอย่าหัวสะอาดอุ้ยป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 ุ้ย
ปุ้ย ดู ปุ้ย
ลูกเรากินแล้วเลย เอาไป
วะ
ให้มักโดได้มักโดท่านได้
โอ้ยชูยังชิน้ำมาอยู่
<laughs> จ้าไหมกินกิน
เข้าไปไปแตะไปตัน
อืมตอนใหญ่โพดบ่ ไปนะผู้เจ้าผู้นะ
โด มาพี่ปุ้ย
ไปแล้ว
ไว้ไว้ คนละตอนเด้อพอดูพอ
ดูในงานชุดบะ อ่ะ
พอเด้อมาเด้อ มา พอแล้ว
โอ้ยปุ้ย ปุ๋ยมันแล้วก็อาบมันให้มันมาด้วย
เอามันกินอะไรเนย
ฮะ
เอามันเนี่ยไม่รู้อ่อน
มามามา
เดี๋ยวอ่ะ ลูกอ่อนเอ้ย แม่ลูกอ่อน ขอลูกโตไปได้เนี่ยนะ
อ่า พันหอดเวลาเพิ่นกินผู้เจ้ากินแล้วแล้วก็เกลือเลยบัด
เออ
คันกินอยู่เทิงเที่ยงน่ะมาบ่วนมากินอยู่ที่น่ะมันวน
อะไรดู
พอโดโดโดมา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 อย่าไปกวน
เออเออเออ โอ้ย
ผู้ผู้เพิ่นจกเข่านะ <laughs> ยัดเข้าตอนใดก็บ่ฮู้
เว้ย
เต็มปากแล้ว
ป้าแม่พามือไปล้างมือปะ
เต็มปากแล้ว
เต็มคาฮะ
เอาลูกไปล้างมือหน่อยเอา ล้างมือหน่อย ล้างมืออยู่ไหไปเลย
ทำไมลูกอ่อนนะ โอ้ย อ่ะไปทางไหนล่ะ
เอาเดี๋ยวเอานี่เขามาห้ามเหรียญเนี่ย
อ่ะถ้าเราลูกเห็นตัวหายไปละ
เอาตรงนี้บอกกินกุย ไปล้างมือก็พอไปมันสิเผ็ดไป
เนี่ยผู้
ไปปะ
ล้างอยู่ไหเด้อ
อ่ะ
ยมมาเขาได้อีกหรือเปล่าเนี่ย
เออเนี่ยมามามาแม่มาแม่ เออ มีมีเดี๋ยวไปเลยไปล้างมือซะ
ลุก
นี่เด้อเด้อไปป้าเด้อ
พ่อพ่อให้มานะบัดนี้หามเพิ่นเมื่อกินอยู่เทือนผู้บัดนี้ มีคนกินน้ำ
ดึงดึงดึง อาตึงตึงตึง
พอแล้วชูนะ
ดึง
ดิดิ
โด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 อย่า
ดึง
เฮ้ย
ดื้อโด อย่าดื้อโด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 
กินนี่ดอก
อืมกินแล้ว
เนี่ยฮะไปอันนี้
อันนี้อันนี้ ผู้บังคับเมื่อล้างมือแล้วก็พอ
ฮะ
เอาลูก มากับแพงเลยพี่น้องเลย
เพ่ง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 
แพงเบิดคุโต
อันนี้ก็เรียกว่าต้นใหญ่
ค่อยคำลงแรงแล้วปลาลุงเอ้ย
ยังยัง
สิพากันขึ้นเมื่อแล้วล่ะคำแล้วบางคำก็ขึ้นเมื่อเที่ยงแล้วมืดแล้วสีมืดมืดฝนมาอยู่ทางน่ะ เจ้าขี้ตกบ่ตก
พี่เด้อ
อืม อาจารย์กับแพงมา
พ่อบัดนี้
<laughs> ปะขึ้นเมื่อป้าวันนี้ถือเอาติบข่าวปะ พอกันคลิปหนาเด้อปลาลุงขอบคุณหลายๆ
พากล้องเด้อค่ะ